ตอนนั้นครูไม่ใหญ่อยู่บนดอยสุเทพเนี่ย ที่อุทยานดอยสุเทพปุยปฏิบัติธรรม ก็ เนื่องจากได้ยินได้ฟังตั้งแต่เข้าวัดมาเจอคุณยายใหม่ๆเนี่ย ว่าเวลาทำวิชาถ้ามีของคู่กาย จะทำวิชาคู่ไปด้วยนะ สิ่งนั้นก็คือกายสิทธิ์ จักรพรรดิอะไรเงี้ยนะ ซึ่งจะอยู่ดวงแก้วก็มี หรือก็ อะไรล่ะ เวลามันลงในผลไม้ ในตัวสัตว์ จะทำให้ผลไม้นั้นแปรรูป แบบโอปปติกะ ปุ๊บ มาเป็นหินมาเป็นนู่นเป็นนี่อะไรสารพัด สมัยเจอใหม่ๆกันนะ แล้วก็มีดวงแก้วอะไรต่างๆที่ลอยมา มีอยู่พระเดชคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณราช เป็นพระกรรมวาจาจารย์ครูไม่ใหญ่ต่อมาท่านไปเป็นเจ้าวาดจากวัดปากน้ำเป็นเจ้าวาดที่วัดราชโอรสตอนนี้ท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยท่านเล่าเรื่องนี้ให้ฟังโดยตรงเลยยืนคุยกัน หน้าหอหลวงปู่ บอกว่า เล่าเรื่องยายเพิ่มแก้ววิเศษเนี่ย ว่ายายเพิ่มก็ได้แก้วมา มันลอยมานะ หรือหล่นลงหรือฟ้าผ่าเปรี้ยงมันหล่นลงน้ำจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ เอาเป็นว่าแก้วตรงนี้พูดได้ มันเหมือนหินคอสอย่างเงี้ยแต่ลักษณะยาวๆนะ ตามที่ท่านเล่านะประมาณหัวนิ้วโป้ง นิ้วโป้งนี่นะ ยาวสองข้อเนี่ย ข้างบนมันจะใสข้างล่างจะขุ่นเนี่ยนะ แต่มันลอยได้ แสงออกเนี่ยและแถมพูดภาษามนุษย์ได้
โอ้
มันจะบอกเวลานะ เครื่องบินมาแล้ว ต้องปิดไฟกันเลยเนี่ยสมัยสงครามโลก เด็กคุณหลวงปู่ท่านเขายืมมา ทำงานละเอียด นี่นะ เนี่ย ก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ท่านก็หยิบเอามาอะไรต่าง ในใจก็นึกว่าสักวันต้องเป็นเรา แล้วหลวงพ่อเจ้าคุณล่าบอกอันนั้นต้องเป็นของผมเนี่ย แต่พอจะเพิ่มตายก็ไปทราบใครได้ไป นี่นะ แล้วก็ได้ยินได้ฟังอย่างนี้ ต่อมาตอนอยู่ดอยสุเทพก็บอกคุณนวร นวร ปีนั้นประมาณปี2526หรือ27นี่นะ อยู่แถวๆนี้ ช่วงนั้น ก็มี เด็กๆมั่งหรือผู้ไปปฏิบัติธรรมอยู่บนนั้นน่ะ ก็นั่งอยู่ด้วยกัน ก็นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมา บอกทวร ช่วย ไปหา เขาเรียกกันคตนะ แต่ตอนนั้นครูไม่ใหญ่เรียกกัลยาณมิตร นี่นะ ถาวรไปช่วยหานี่มาหน่อย เขาถามกลับ ลองสันนิษฐานได้ว่าเขาถามว่าอย่างไร
ต้องการ
หลวงพ่อจะเอาเท่าไหร่
อ่า
บอกเอาเข่ง <laughs> เอาเข่งหนึ่ง เข่งใหญ่นะ เอาเข่งหนึ่ง เขาตอบไปคำครับ แล้วก็ ลงขับรถลงจากดอยไปเลย โดยไม่รู้หน้าตามเป็นไง แล้วจะไปหาที่ไหน แล้วจะไปหากับใคร แต่บอกให้เขาไปหา เขาก็ yes
เนี่ย
<laughs> นี่นะ แต่ก็ให้กำลังใจบอกไม่ต้องกลัว เขายืมกายหยาบไปหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวจะบอกให้คือพูดสนุกสนุกกับเขานะเดี๋ยวจะให้เทวดาไปช่วยหาให้เขาคอยอยู่ ครับ แล้วขับรถไปเขาก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนก็ไม่รู้ทางไหน ชิ้นแรกที่เจอจากพุทธบุตร
อ่า
คุยไปคุยมาเนี่ย ท่านหยิบออกมาให้ดูผมว่าของตกทอดมา มันอยู่ในลูกขนุน
อ่า
แต่มันเป็นหิน พกติดอังสะ คุยกับเรา คุยท่าไหนไม่ทราบ ยกให้
โอ้
ก็จะทำนองเนี่ยบางคนลูกหลานไม่ได้เจอเลยนะ เนี่ยอุ้ยอุ้ยทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ทำไมอุ้ยอุ้ยเนี่ย ลูกหลานก็ไม่เคยเห็นของ คุณตำรวจก็จะแต่งชุดขาวไปนะ
อ๋อ
เขาไว้หนวดเป็นแบบฤาษี ข่าวก็ลือไปในหมู่บ้านว่าวันนี้ฤาษีจะมา
โอ้ โอ้
แล้วก็ไปเจอของพวกนี้นะ
อ๋อ
มันเป็นผลไม้ที่เป็นหิน
ครับ
อย่างฉับพลันไม่ใช่ฟอสซิลนะ ฟอสซิลต้องใช้เวลาเป็นล้านล้านปีถึงเป็น
ครับ
แต่นี่แค่วิเดียว ปุ๊บ พอกายสิทธิ์ลงนะมันวุบมันเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
ถ้ากายสิทธิ์ ตอนแรกก็จะลงไอ้ที่มันผลสวยๆนะ แต่ถ้าพญามารปัดมันไปลงผลในที่ มันไม่ค่อยสวยอะไร
เออ
อันนี้ก็มีนะ
เออ
เอามานี่ได้มาแล้วเขาก็เฉยๆเขาเฉยเมยไงก็ไม่รู้เนี่ย เขาต้องการดูว่าครูไม่ใหญ่ปลื้มอย่างเดียวเนี่ย
เออ
เอาใส่ถุงพลาสติกมาเนี่ย เยอะแยะเลยเนี่ย จะตั้ง มันก็หลากหลายแตกต่างกัน
ครับ
สิ่งอัศจรรย์จะคู่กับคนอัศจรรย์
อืม
นี่นะ ยังไม่จบบอกเขา
ครับ
ถวร นี่นะมันจะมีหมากนะ มันออกลูกมาเป็นเงิน
เออ
silver
เออ
เงิน มันจะฟอร์มหมากนี่เนี่ย
อืม
ถวรไปเถอะอันนี้เดี๋ยว
เออ
ครับ
ครับ
เขาเป็น Mr. Yes Only Yes
ครับ
แล้วเขาก็ไปหามาได้
เออ
ถามไปเอามาไง ผมก็ไม่ทราบครับผมก็นึกว่ามันต้องมีไม่งั้นมันจะไปสั่งกันทำไม <laughs> ดูเขานะ แล้วก็ อะไรไงแล้วไปเจอได้ไงเนี่ย ก็ <laughs> ไปคุยนู่นคุยนี่คุยที่ไหนไม่ทราบนะอายตนะมันก็ไปตรงกัน
ครับ
คนมีหมากเงินจริง
เออ
ๆแล้วก็เล่าฟังอันนี้เก็บมาจาก ถ่ายตกทอดมาเนี่ย
อืม
บรรพบุรุษที่ได้มาครั้งแรกบอก ก็ปอกหมากเนี่ย
เออ
รู้จักหมากไหม
รู้จักครับ
มันเป็นยังไง
ลูก
ถูกต้องหมากเหมือนหมากถูกต้อง
เป็นลูกหมาก ลูกหมากลูก
เนี่ย พอปอกเปลือกปั๊บ เนื้อในข้างในมันเป็นเงิน
โอ้
ฟอร์ม เก็บไว้ตั้งนานเลย
โอ้
นี่ไง มันมี บอกไอ้ทวารนี่เดี๋ยวมันมีอย่างงี้อีกนะ
เฮ้
นี่นะไอ้ไปนะ มัน นี่นะ นี่หมากเงินนะ ไอ้อันนี้มันจะเป็น ลูกผสม
อ่า
เป็นหมากสำริด
เออ
เหมือนทองเหลืองอะ
เออ
รู้จักไหม รู้จักครับ ไปเอามาไป
เออ
ครับ
ครับ
yes
เยอะ
แล้วก็ไปไงก็ไม่ทราบนะ
อ่า
<laughs> ก็เห็นคนหนึ่ง
ครับ
เขาห้อยคออยู่นะ
อ่า
ลูกมันกลมๆนึกขนาดนี้
อ๋อ
หมากอะ
เออ
แต่ลูกมันเล็กๆนะ
ครับ
ขนาดนี้ ก็คุยไปคุยมา เขาถอดมาให้เลย
เออ
ก็นี่ดูสินั่นคนกับโคม
ครับ
คนกับต้นไม้เนี่ย
เออ
มันมีอยู่แล้วหาง่ายกว่านี้อีก
ครับ
ยังไม่พอยังบอกกันนี่ ตะวัน มันต้องมี มันจะเป็นแก้วนะ ไปดูนะ มี เขาไม่เคยถามเลยครับมันจะไปหาที่ไหน มันมีนะมี มันไปเอามานะ มันปุ๊บมันจะเป็นแก้วเลยเนี่ย
อืม
ครับ
อ่า
หายไป เจออยู่คนนะ เขาเก็บดอกบัวขายเนี่ยฝักบัวฝักบัวกับดอกบัว มีวันหนึ่งมันสว่าง ในสระบัว ที่เขาไปเก็บเนี่ยอยู่ดอก เขาก็ลงเรือไป พายไป เฮ้ย ไอ้ดอกนี้แปลกเลยไม่โตเท่าไหร่มันโตแค่นี้เนี่ย ไม่ใช่ดอกฝักมัน มีเม็ดบัวเลยด้วย มันเป็นแก้ว
โอ้
ดอกบัวออกมาเป็นแก้ว เป็นคำเป็นเงินเป็นแก้วเป็นอะไร อันไหนยากกว่ากัน
อันนี้ยากกว่า
สิ่งอัศจรรย์เราต้องคู่กับคนอัศจรรย์
ทำในสิ่งที่หลวงพ่ออยากให้ทำ จะไม่คิดไม่ทำในสิ่งที่เราอยากทำ เมื่อหมดธุระที่หลวงพ่อมอบหมายหรืออยากให้ทำแล้ว ชาติไหนหรือเมื่อใดหรือชาตินี้ตอนไหนก็จะได้ไปทำในสิ่งที่อยากที่จะทำ ฉะนั้นเนี่ย ไม่มีการขัดแย้งหรือหงุดหงิดใจอะไรฉะนั้นอะไรก็ได้ที่ไหนเมื่อไหร่ได้หมด